Mualani ดี พี เอส สื่อเวทน้ำที่ทำ damage เป็นก้อนอย่างรุนแรง ผมจะมาไกด์แนวทางปั้นให้แรงที่สุดตั้งแต่ C ศูนย์ อีกแล้วครับ หรือใครอยากจะโชว์เคส damage ขึ้นล้าน ก็จะมีแนะแนวทางให้ด้วย Mualani ก็เป็นตัวที่ใส่แค่อาวุธ craft สี่ดาวของเมืองไฟ damage ก็แรงพอๆกับ ห้า ดาวแล้วนะคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะมีการทดสอบทั้ง flag อาวุธ เปรียบเทียบ damage ให้ทุกคนเลือกใส่กันได้แบบง่ายๆเลยครับ แล้วใครที่อยากเติมหา Mualani ขึ้นมา ผมก็มีแนะนำร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องการเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเข้าไปดูในเว็บได้นะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลมีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมฟ้าข่าวไวสกายก่อนจะไปสอนโชว์เคสมาเริ่มด้วยวิธีปั้นกันก่อนนะครับ แล้วการเล่น Mualani ต้องฝึกอยู่พอสมควรนะครับ น้องเล่นไม่ง่ายขนาดนั้น แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป ขนาดผมยังฝึกซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกันเลยนะ กว่าจะชำนาญได้เนี่ย โอเคสำหรับค่าพลังที่ต้องการ ผมเรียงให้แบบนี้ครับ เอช พี มาอันดับแรก เพราะ Mualani จะแรงหรือไม่แรงอยู่ที่ เอช พี ครับทำสามหมื่นขึ้นยิ่งแรง อยากแรงสุดๆให้ไปถึง สี่หมื่น ถัดมาเป็นอัตราคิ ถ้าไม่ได้ใส่ flag สี่ Obsidian Codex ผมแนะนำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เพราะตัวน้องเป็นตัวที่ตีได้ สองสาม ฮิต ถ้าไม่ติดคริคือเบาเลย อัตราคิสำคัญมาก คู่มากับ เอช พี แต่สำหรับใครที่ใส่ สี่ Codex อัตราคิลดลงมาหน่อยก็ได้ครับ เพราะเซตนี้ให้มาตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ ถัดมาความแรงคิค่านี้ถ้าเราใส่อาวุธที่ไม่ได้ให้ค่าความแรงคิ ค่านี้ก็จะน้อยอยู่แล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไร เอช พี มาอันดับหนึ่งผมบอกแล้วนะ ถ้ามีเลือด สี่หมื่น แต่มีความแรงคิแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังตีแรงเลยคุณผู้ชม แต่ถ้าอยากได้ตัวเลขหนักๆจริงๆ ต้องใส่อาวุธออฟหลักความแรงคิ ขอสัก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครทำถึงได้นะ damage คุณจะเก็บหลักล้านได้ไม่ยากเลย แต่เลือดก็ต้อง สามถึงสี่หมื่น ด้วยนะต่อไปเป็นชำนาญธาตุ ค่านี้ถ้าใครเล่นสายละเหย Mualani ก็ต้องการ อี เอ็ม เหมือนกันครับ บางคนคงบอกว่าแค่ปั้นสามค่าแรกก็หนักแล้ว อี เอ็ม จะเอามาจากไหนอีก สำหรับคนที่มี flag เทพๆ ก็คงจะมี อี เอ็ม แน่นอน ซึ่งถ้าทำได้ผมแนะนำสองร้อยขึ้น แต่ถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องซีเรียส แค่ถ้ามีระเหยจะแรงเข้าไปอีกแค่นั้นเอง สำหรับตัวผมยังมีแค่ สี่สิบสอง เอง ผมก็เลยเอานายฮิดะไป buff เพิ่มให้ สองร้อยห้าสิบหรือให้ Mualani ใส่อาวุธ The Visit อาร์ ห้า สุ่ม buff ชำนาญธาตุเอา ดีไม่ดีขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย บวกเลยนะ แล้วถ้าผมสุ่มได้ อี เอ็ม damage จะโคตรแรง แต่สำหรับใครที่ไม่เล่นละเหย จะไปเล่นโมโนน้ำ ไม่ต้องปั้น อี เอ็ม เลยก็ได้ครับ ศูนย์ไปเลย แล้วผมขอเสริมนิดนึง ค่า อี เอ็ม เนี่ย สามารถเอามาแทนความแรงคิได้ หรือจะให้ไปควบคู่กันก็แรงเหมือนกันสุดท้ายเป็นฟื้นฟู ถ้าอยากกด ulti ทุกรอบต้องมีสัก หนึ่งร้ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือจะมีนิดเดียวไม่มีเลย เราก็ต้องใช้เวลาวนเก็บ ulti ให้น้องนิดนึงอะ skill ของน้องก็ได้อนูธาตุอยู่นะ แล้ว Mualani ใช้แค่ หกสิบ หน่วยเอง ในการยิง ulti อะวนสักสองสามรอบแป๊บๆก็เต็ม แต่ damage ulti จะหายไปเลยนะ ถ้าไม่มีฟื้นฟู โอเค ถัดมา artifact แนะนำ ตอนนี้อันดับหนึ่งที่ผมยกให้ก็คือ สี่ Obsidian Codex ผมไปทดสอบมาทุกเซตที่ใส่ได้แล้วนะ ติดปัญหาอย่างเดียวกันเลย คือต้องการอัตราคิเยอะมาก แต่ถ้ามาใส่เซตสี่ชิ้นอันเนี้ยปัญหานั้นจะลดลงเยอะ โดยรวมเซตนี้ทำอัตราคิง่ายครับทำสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาไปลงค่าอื่นยังได้เลย ผมมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จาก flag นี้ สี่สิบ ก็เป็น แปดสิบ แล้วเห็นไหมเอฟเฟกต์ของ flag สองชิ้น ถ้าผู้ใส่อยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีและยืนในสนามจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ Mualani ก็กด skill ปุ๊บเข้าสถานะพรเลย แล้วก็ได้ความแรงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีส่วน สี่ ชิ้น ถ้าผู้ใส่ใช้ค่าวิญญาณราตรีหนึ่งหน่วยในสนาม อัตราคิจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาที เอฟเฟกต์นี้ทุก หนึ่ง วิจะเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้ง วิธีใช้เซตสี่ก็แบบนี้เลยครับ แค่ให้ Mualani เนี่ยกดใช้ skill พรวิญญาณก็จะลดลงเรื่อยๆอยู่ละ เราก็จะได้อัตราคิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที แล้วใน หก วินาทีเนี่ยเราต้อง combo ให้เร็วที่สุด skill ulti จบเปลี่ยนตัวไปตัวอื่นแป๊บหนึ่งเพื่อรอ cooldown ของ skill Mualani นี่แหละ เสร็จก็กลับมากดใหม่ก็จะได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วนไปเรื่อยๆ เพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกหนึ่งวิไง ส่วน flag ชิ้นที่สามให้ใส่ เอช พี หรือชำนาญธาตุ ชิ้นที่สี่โบนัสน้ำ ชิ้นสุดท้ายความแรงคิหรืออัตราคินะครับ มาดูเซตต่อไปแนะนำ Heart of Death หรือ flag สี่น้ำเราเนี่ยแหละ สองชิ้นจะได้โบนัสน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ชิ้นใน สิบห้า วิหลังใช้ skill ธาตุ ความเสียหายในการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตีจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาง่ายๆเลยครับ skill Mualani ก็นับเป็นโจมตีปกติอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ถ้าใครไม่อยากฟาร์มเซตใหม่ แล้วมีเซตนี้พอดี อันนี้นี่แหละโคตรแรง แต่ผมก็บอกไปแล้วนะ อัตราคิคือหัวใจหลักต้องหาเยอะมาก ถัดมาสี่ Noblesse เอามาเพิ่ม damage ถ้าไม่ตายได้ แล้วก็เอามา sup เพิ่มโจมตีให้กับทั้งทีม แต่ถ้ามีคนใส่ Noblesse ในทีมอยู่แล้วก็เปลี่ยนไปเซตอื่นทันทีครับ นอกนั้นถ้าไม่มีทั้งสามเซตแรกที่บอกไปเลย สี่ชิเมนาวะก็ยังใส่ได้นะ แต่เซตสี่จะเสียพลังงาน สิบห้า หน่วยนี่สิ ถึงจะเอามาเพิ่มการโจมตีปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะ เราก็ต้องแลกกันน่ะ แต่แรงครับใส่ทดสอบโคตรแรงเลยนะ ส่วนเซตอื่นก็ยังมีใส่ได้ อย่างสี่ Desert Pavilion อย่างเงี้ย มาส่วนเซตผสม สอง น้ำ สอง เอช พี ไม่ก็สอง เอช พี บวกสอง เอช พี และสอง Codex บวกสอง Hunter อันนี้ถ้ามีอันไหนก็ใส่ไปก่อนได้เลย ถ้ายังไม่มีเซตสี่ ผมก็เคยใส่สอง Codex บวกสองน้ำอยู่นะ damage ไม่น้อยนะคุณผู้ชม แต่เซตที่ดีสุดก็ยังเป็นเซตสี่ Obsidian Codex อยู่ดี โอเค ถัดมาสำหรับอาวุธแนะนำและการทดสอบ damage อันดับหนึ่งประจำตัว Surf Up ออฟหลักความแรงคิ ส่วนออฟรองก็พลังชีวิตเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และใน สิบสี่ วิหลังกด skill ธาตุจะเกิดเอฟเฟกต์เพิ่มโจมตีปกติเป็นชั้นๆไป แล้วอาวุธชิ้นนี้ยังเล่นกับปฏิกิริยาระเหยที่จะเพิ่มชั้นของเอฟเฟกต์ให้ด้วย นี่ก็ทำให้รู้เลยนะว่าน้อง Mualani เหมาะกับการเล่นระเหย และอาวุธต่อไปที่เหมาะสำหรับสายระเหยโดยเฉพาะเลยนะครับ ประจำตัวของนาฮิดะ ออฟหลักให้ อี เอ็ม เยอะ ส่วนออฟรองก็ดีมากๆเลย ผมก็บอกตอนสอนปั้นไปแล้วนะ ถ้าไม่เอาความแรงคิก็เอาชำนาญธาตุมาแทนได้ เพราะ damage อาวุธชิ้นนี้แรงติด top จริงๆ แต่ถ้าไม่เล่นระเหยไปใส่อาวุธชิ้นอื่นดีกว่าครับ และนี่คือ damage ตอนทดสอบ skill แค่ระเหยอย่างเดียวนะ ไม่มี buff อะไรเลย อาหารก็ไม่กิน คือผมจะให้ดูแค่ความห่างของ damage นะครับ ตอนทดสอบผมใส่แฟกสี่ Codex damage สองแสนนะคุณผู้ชม อาวุธที่ผมมีชิ้นนี้แหละแรงสุดและถ้า อาร์ หนึ่ง นะ แต่ผมไม่ได้ใส่ชิ้นนี้นะ ผมไปใส่สี่ดาวแทนซะงั้น เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ มาชิ้นต่อไปเลย ประจำตัวพี่นิวิลเลตออฟหลักความแรงคิ ออฟรองก็ใช้ได้แค่มีพลังชีวิตให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกนั้นใช้ไม่ได้เลย เพราะ Mualani ไม่ใช่สายชาร์จโจมตีนะครับ แต่ก็แรงอันดับต้นๆเหมือนกันนะ เพราะอาวุธมันให้คิ dam เยอะบวก เอช พี อีก ส่วน ห้า ดาวอื่นนอกเหนือจาก สาม ชิ้นเนี้ยใส่ได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อย่างชาเขียวประจำตัวหมอไป ออฟหลักให้ เอช พี ผมไปทดสอบมาแล้ว อาร์ หนึ่ง ได้ระเหยแค่ หนึ่งจุดสาม แสน ถัดมาประจำตัวยาเอะ ออฟหลักความแรงคิ ทดสอบ skill อาร์ หนึ่ง ระเหยได้ หนึ่งจุดสี่ แสน และ Lost Player ออฟหลักอัตราคิ ทดสอบ skill อาร์ หนึ่ง ระเหยได้ หนึ่งจุดหนึ่ง แสน ที่เบาๆนี่เพราะความแรงคิผมลดฮวบเลยนะ แล้วก็ยังมีโดนัทของโคโคมิกับประจำตัวของผู้มเนจรอีก แต่พอก่อน ถ้าไม่มี สาม ชิ้นแรกที่บอกไป เปลี่ยนมา สี่ ดาวดีกว่าครับ พวก craft สี่ ดาว อาร์ ห้า จะแรงกว่าเยอะ ชิ้นแรกแนะนำอาวุธกิจกรรมก่อน เพราะมี อาร์ ห้า ให้ ออฟหลักก็เป็น เอช พี ออฟรอง อาร์ ห้า ก็จะตีโดนศัตรู สร้างความเสียหายวงกว้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ในตำแหน่งเป้าหมาย เอฟเฟกต์นี้ก็จะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งทุก สิบห้า วิ ถัดมาจะเป็นอาวุธ craft ของเมืองไฟ รับฟรียังได้อยู่นะครับ กิจกรรมในเว็บเข้าตรงนี้เลย ออฟหลักให้ค่า เอช พี ออฟรอง ถ้าใช้ skill ธาตุจะได้เอฟเฟกต์เพิ่ม คือ เอช พี สูงสุดทุก หนึ่งพัน หน่วยเนี่ย จะทำให้โจมตีปกติแรงขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาที สามารถเพิ่มได้แรงสุด สิบ หกเปอร์เซ็นต์ ผมทดสอบ อาร์ หนึ่ง ระเหย หนึ่งจุดสี่ แสนเลยนะ นี่ขนาด อาร์ หนึ่ง นะเนี่ย ถ้า อาร์ ห้า ใส่แทนอาวุธกิจกรรมเลยครับ อันนี้แหละแรงสุดใน สี่ ดาวแล้วเนี่ย ถัดมาเป็น The Visit ออฟหลักเป็นความแรงคิ ออฟรองจะเป็นการสุ่ม buff แต่ถ้าสุ่ม buff ได้โจมตีปุ๊บเบากว่าของ craft เมืองไฟ อาร์ หนึ่ง อีกครับ เนี่ยที่ผมทดสอบได้ หนึ่งจุดสาม แสน ก็เกือบเกือบ หนึ่งจุดสี่ แสนนะ แต่พอสุ่มได้ buff ชำนาญธาตุมีชำนาญอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ damage สองจุดสาม แสน แรงกว่าประจำตัวนาฮิดะอีกครับ และที่ผมไม่ใช้ของนาฮิดะก็เพราะไม่อยากไปแย่งน้อง คือผมก็เอานาฮิดะมาเล่นกับ Mualani บ่อยด้วยสิ แล้ว The Visit เนี้ยผมก็สุ่มได้ buff ดีๆบ่อย damage ก็เลยพุ่งสูงแบบฟินๆ ผมก็เลยเลือกใช้อันนี้นะครับ แต่ถ้าอาวุธ craft เมืองไฟขึ้น อาร์ ห้า ผมก็ว่าจะเปลี่ยนไปใช้อยู่แหละ ห้าดาวอันอื่นก็คงไม่ใช้หรอกครับ ถ้าไม่มีประจำตัว มาต่อที่ Prototype Ember อาร์ ห้า ผมทดสอบได้ หนึ่งจุดสาม แสน และสุดท้าย บี พี ใหม่ damage test หนึ่งจุดหนึ่ง แสน บี พี เก่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสน ตามนี้เลยครับ อันนี้ผม test เฉพาะอาวุธที่ผมมีและอัพไว้เลเวลเต็มแล้วเท่านั้นครับ อันที่ไม่ได้ทดสอบก็ขออภัยด้วย ไปดูของคนอื่นก็ไม่ได้เพราะของใส่ไม่เหมือนกัน ต่อไปเป็นแนวทางโชว์เคสขึ้นหลักล้านกันบ้างครับ วงเล็บไว้เลยว่าเป็นแนวทางนะ ลงกับบอสตรงจุดนี้นะคุณผู้ชม และต้องทำ puzzle ก่อนถึงจะเปิดจุดได้ พังแร่แถวๆนั้นนั่นแหละ ทีมที่ผมเอาไปโชว์เคส รอบนี้มี Mualani นิวเลต นาฮิดะ แล้วก็เดย่า ตอนนั้นผม test ด้วยอาวุธ The Visit แฟก สี่ Obsidian Codex เอช พี มี สามหมื่นเก้าพันสองร้อยหก อี เอ็ม สี่สิบสอง อัตราคิ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความแรงคิ สองร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โบนัสน้ำ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ C ศูนย์ ulti ตอนนั้นเลเวล หก เท่านั้น และ skill level สิบ ในทีมก็มี C ศูนย์ หมดครับ ยกเว้นนาฮิดะที่เป็น ซี สอง แต่ผมเอาน้องมาแค่ buff อี เอ็ม นะ ส่วนเดย่าเอามาแค่แปะไฟยังปั้นไม่สุดเลย และพี่นิวผมเอามากวาดมอนให้เร็วที่สุดแค่นั้นครับ อาหารผมกินแค่เพิ่มอัตราคิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ potion โบนัสน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาหารของเมืองไฟกดเล่นๆนะอันเนี้ย แค่นั้นเลย อาหารป้องกันไม่ต้องนับก็ได้เนาะ เริ่มกันเลยครับ มาถึงก็รอให้บอสส่งเราเข้ามิตินี้ก่อน แล้วพี่นิวก็กด skill ฉีดไปเรื่อยๆ ดูเลือดเราดีๆด้วยนะ เพราะเลือดลดเร็วมาก พอใกล้หมดก็กินอาหารเพิ่มเลือดแล้วก็ฉีดต่อ จนหลอดข้างบนเต็ม สิบห้า แล้วก็ออกจากมิตินี้ได้เลย ออกมาให้เดย่ากด skill นาฮิดะ skill ulti แล้วก็ Mualani เปลี่ยนมาปุ๊บมายิง ulti เลย แล้วตอนนี้ผมมี buff อี เอ็ม เต็มละ damage ที่ได้คือสองล้านแปดแสน แล้ว skill อีกบึ้มไปล้านเจ็ดตามจริงใส่ฟูรินะหรือคาซึฮะก็ได้ครับ ส่วนตัวไฟจะให้เป็นคนอื่นก็ได้ ไม่ได้ fix แล้วตามจริงการกินอาหารเพิ่ม damage ไม่กี่แสนเอง ส่วนใหญ่จะแรงจาก buff และปัจจัยอื่นล้วนๆครับ มาทำจุดนี้กันได้นะครับ เอาให้ตัน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้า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  ไปเลย ทำได้อยู่ละ ถ้าใครมีของ full กับผมนะ ยิ่งใครมี ซี สอง ซี หก นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แต่สำหรับ C ศูนย์ แล้วมี ulti เวลสิบ จะแรงกว่านี้เยอะครับ ไม่ใช่แค่สองล้านแปดแสนหรอก ถึง หกเจ็ด ล้านก็ยังได้ นี่แหละเป็นจุดใหม่ให้คุณผู้ชมมาแบบทำเก็บเป็นสถิติให้ตัวเอง หรือไว้อวดคนอื่นก็ได้ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องความสามารถ skill ulti passive และวิธีเล่นทั้งหมดของ Mualani การโจมตีปกติชาร์จโจมตีและพุ่งลงทั้ง สาม แบบไม่มีอะไรพิเศษครับ มา skill ธาตุเลย กด skill ขี่บอร์ดฉลามก็จะเข้าสถานะพรวิญญาณราตรี มีค่าวิญญาณราตรีหกสิบ หน่วยให้ หรือเต็มหลอดตรงนี้นี่แหละ แล้วหลอดเนี้ยจะลดลงเรื่อยๆ ถ้ากด skill ซ้ำอีกครั้งก็จะเป็นการยกเลิกขี่บอร์ด หรือพรหมดก็จะยกเลิกบอร์ดทันที ซึ่งถ้าเราอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีจะไปเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และเพิ่มการต้านทานการหยุดชะงัก โดนตีไม่ค่อยกระเด็นนะครับ แต่เลือดลดอยู่นะ แล้วก็จะเคลื่อนที่บนน้ำได้ ลงลาวาหรือโฟจิสตันเหลวได้ แบบไม่โดน damage สักนิด ขี่บนพื้นที่พิเศษตาม map ก็ยังได้ แล้วพอเราอยู่สถานะเนี้ยขี่บอร์ดอยู่เนี่ย กดโจมตีปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นโจมตีเขี้ยวฉลามทันที สร้างความเสียหายน้ำที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีตามค่า เอช พี สูงสุดของ Mualani โจมตีกลางอากาศก็ได้เหมือนกัน และความเสียหายที่ทำได้จะนับเป็นการโจมตีปกติ ขั้นถัดไปพอเราขี่บอร์ดไปสัมผัสมอน ก็จะเกิดเครื่องหมายเหยื่อที่มอน และจะได้โมเมนตัมคลื่นหนึ่งชั้น ตรงนี้ครับมันคือโมเมนตัมซ้อนทับได้สามชั้น และจะเก็บโมเมนตัมอันเนี้ยจากศัตรูตัวเดียวกันหนึ่งชั้นทุก ศูนย์จุดเจ็ด วินาที ส่วนโมเมนตัมคลื่นและเครื่องหมายเหยื่อเนี่ยพอได้เสร็จแล้วเราโจมตีเขี้ยวฉลาม ก็จะทำให้ Mualani สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามจำนวนชั้นของโมเมนตัมคลื่นที่มีสำหรับมอนเดี่ยวก็แปะไปสามทีได้โมเมนตัมสามชั้น แล้วก็กดตี ก็จะเป็นคลื่นเขี้ยวฉลามยักษ์ตีแรงที่สุด พอตีเสร็จปุ๊บก็จะลบล้างโมเมนตัมคลื่นทั้งหมด แล้วก็ลบล้างเครื่องหมายเหยื่อไปด้วย ส่วนการโจมตีแบบมอนกลุ่มจะมี damage เสริมโดนตัวอื่นด้วยนะครับ ให้เราเข้าไปแปะเครื่องหมายเหยื่อหลายๆตัว ยิ่งมอนยืนติดกันยิ่งดีเลย โมเมนตัมเราจะเต็มง่ายมาก พอมีสามชั้นปุ๊บก็กดโจมตีไปเหมือนเดิม โดนตัวหนึ่งจะล้างเครื่องหมายเหยื่อตัวหนึ่ง และโมเมนตัมก็โดนลบไปหมดเช่นเดิม จากนั้น missile ฉลามจะถูกยิงใส่ศัตรูที่ติดเครื่องหมายเหยื่อที่เหลือสูงสุดห้าตัว ความแรง missile จะเท่ากับเขี้ยวฉลามในครั้งนี้ด้วย พอตัวอื่นโดน missile ยิง เครื่องหมายเหยื่อก็จะโดนลบออก เราก็ต้องไปแปะเครื่องหมายใหม่อีกทีนึง แล้วก็เก็บโมเมนตัมสามชั้นอีกรอบวนไปแบบนั้นเลย ซึ่งถ้า missile ฉลามครั้งนี้มีมากกว่าหนึ่งตัว ยิงไปมากกว่าหนึ่งความเสียหายที่สร้างขึ้นจะลดลงและถ้ามีศัตรูเป้าหมายสามตัวจะสร้างความเสียหายได้มากสุด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเดิมส่วนตรงนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะครับโมเมนตัมเต็มเสร็จตีปุ๊บจบเพราะยังไง missile เราก็แรงอยู่แล้วแล้วการกัดฉลามของเราเนี่ยตอนขี่บอร์ดเราจะกัดได้ตลอดนะครับต่อให้ไม่มีโมเมนตัมสักชั้นหนึ่งศูนย์ชั้นก็ตีฟึบ damage เบาสุดหนึ่งชั้นก็แรงขึ้นมาหน่อยนึงสองชั้นก็ขึ้นมาอีกหน่อยผมจะแนะนำให้ครบสามดีกว่าแล้วค่อยตีทีเดียวมันจะแรงที่สุดเนาะ skill mualani ก็จะตีได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนี่แหละมันก็แล้วแต่โอกาสที่ได้ตอนนั้นนะครับตีไปปุ๊บติดระเหยด้วยถ้าได้ damage ครั้งละ สองแสน ตีสามครั้งก็ หกแสน ไปแล้วนะไม่รวมก็ ulti อีกเนี่ย ulti อาจจะได้ สามแสน อะไรแบบนั้นแต่ข้อเสียหลักๆที่เห็นใน skill คือถ้าตีวืดก็แทบจะจบเลยหรือถ้าตีไม่ติดคริก็จะเบาลงเยอะมากอัตราคริเลยจำเป็นมากๆเลยกับตัวน้องเนี่ยเพราะตีได้ สองสาม ครั้งกับ ulti อีกรอบนึงโอเค skill ก็มีเท่านี้นะครับนี่ก็จะเป็น damage กับโบนัสความเสียหายทั้งหลายแล้ว cooldown เขี้ยวฉลามก็ หนึ่งจุดแปด วิตีไปครั้งหนึ่งต้องรออีก หนึ่งจุดแปด วิไอหลอดพรเนี่ยหมดพอดีครับถ้าเราตีวืดอะ cooldown skill ก็ หก วินะครับไปต่อกันที่ ultimate ยิง missile ฉลามขนาดใหญ่พิเศษติดตามศัตรูบึ้มเป็นน้ำที่มีคุณสมบัติวิญญาณราตรีตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของ mualani ความแรงเป็น damage hit เดียวที่โคตรจะแรงต่อให้ไม่กินอาหาร C ศูนย์ ระเหยก็ยังขึ้น สามแสน ถึง หกแสน ได้เลย cooldown ก็มี สิบห้า วินะครับใช้พลังงานธาตุแค่ หกสิบ หน่วยวิธีอัพ อัพแค่ skill กับ ulti อันไหนก่อนก็ได้ครับใครอยาก showcase ulti ให้อัพ ulti ไปก่อนส่วนโจมตีไม่ต้องอัพเลยหรือถ้าใครเหลือๆจะอัพก็ได้ไม่ก็ถ้าใครอวยอะนะถัดไปเป็นความสามารถของ passive อันแรกนี่แหละที่จะทำให้เพิ่มโอกาส skill ตีได้สามทีคือถ้าคลื่นเขี้ยวฉลามยักษ์หรือการงาบแบบโมเมนตัมคลื่นสามชั้นโดนมอนปุ๊บ passive นี้จะสร้างบอลลอยหนึ่งลูกใกล้ๆปักเป้าอันนี้จะลอยหาตัวเราพอเก็บปักเป้าเข้ามาในตัวได้ปุ๊บจะฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีมา ยี่สิบ หน่วยทำให้ขี่บอร์ดได้นานขึ้นนิดนึงแล้วในช่วงพรวิญญาณราตรีหนึ่งครั้งจะสร้างบอลลอยด้วยวิธีนี้ได้สองลูกคือกด skill ปุ๊บตีด้วยเขี้ยวฉลามยักษ์ไปสองครั้งก็จะได้มา สี่สิบ หน่วยมันทำให้เราตีครั้งที่สามได้ไงครับต่อไปหลังจากตัวละครในทีมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุ mualani จะได้ความชำนาญล่ากระแสคลื่นหนึ่งชั้นต่อเนื่อง ยี่สิบ วิซ้อนทับได้สามชั้นซึ่งถ้าเราเอาไปกด ulti ปุ๊บจะลบล้างความชำนาญล่ากระแสคลื่นทั้งหมดและเพิ่มความเสียหาย ulti ในครั้งนี้ขึ้นคือถ้ามีหนึ่งชั้นก็เพิ่มให้ ulti แรงขึ้น สิบห้าเเปอร์เซ็นต์ สองชั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามชั้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตสูงสุดตามจำนวนชั้นที่ลบล้างออกไป สรุป passive นี้ทำยังไง คือแค่มีตัวละครนัดรันในทีม มี Mualani แค่หนึ่งตัวในทีมก็ใช้ passive นี้ได้แล้วครับ แล้วก็เอาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะใครก็ได้ในทีมอ่ะไปแปะธาตุตีเป็นธาตุใส่มอนแค่นั้นเลย ก็จะทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุขึ้นบนหน้าจอแบบนี้หนึ่งชั้น พอ Mualani กด ulti ก็จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต ถ้าจะให้ขึ้นสองชั้นมันต้องรออีกสิบกว่าวิเลยอ่ะแต่ถ้าเรามีตัวนัดรันสองตัว ก็จะทำให้วิญญาณราตรีปะทุเร็วขึ้นครับ แล้วถ้ามีสามตัวในทีมก็จะให้มันเร็วขึ้นไปอีก ไม่ถึงสิบวิเลย passive นี้เอาไว้เล่นกับตัวนัดรันด้วยกันครับ รอ patch ต่อไปดีกว่า ทีมของ Mualani จะทำให้น้องโหดขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มีแค่คาชิน่าครับที่เอามาเล่นกับ Mualani ได้ มา passive ต่อไปเลย ถ้าอยู่ในประเทศนัดรันเนี่ย ตอนขี่บอร์ดฉลาม แล้วค่าวิญญาณราตรีหมด Mualani จะสลับไปใช้โฟจิสตันแทน แล้วขี่บอร์ดฉลามได้ต่อ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือ ในนัดรันที่มีพื้นที่กลไกโฟจิสตัน จะถ่ายโอนวิญญาณราตรี Mualani ได้ พูดง่ายๆ คือถ้าตัวละครที่ยืน field อยู่อ่ะวิ่งว่ายน้ำหรือเคลื่อนที่ไม่ก็อยู่ในความสูงระดับหนึ่งในอากาศ ก็จะทำให้เกิดสีส้มเด้งขึ้นตรง Mualani พอกดสลับตัวน้องออกมาปุ๊บ น้องจะขี่ฉลามเข้ามาทันที แล้วก็ได้รับวิญญาณราตรี สี่สิบ หน่วย โดยทีมเราจะทำให้เกิดการถ่ายโอนแบบนี้ได้หนึ่งครั้งทุก สิบ วินาที เล่นในประเทศนัดแลนด์มันก็สะดวกแบบนี้นั่นแหละครับ เอฟเฟกต์ passive นี้ยังไม่หมดนะ ถ้า Mualani ขี่บอร์ดบนน้ำหรือโฟจิสตันเหลว ลาวา การใช้ค่าวิญญาณหรือโฟจิสตันในตอนที่อยู่นัดรันจะลดลงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขี่บอร์ดได้นานมาก แล้วอยู่ในนัดรันเราก็แวะเติมน้ำมัน จากนั้นก็ขี่บอร์ดต่อได้เรื่อยๆครับ แต่ถ้าอยู่นอกนัดรันจะใช้วิญญาณราตรีลดลงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขี่บอร์ดในน้ำก็นานอยู่นะ แต่น้อยกว่าตอนอยู่นัดรัน อยู่ที่อื่นเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะถ้าหลอดวิญญาณหมด เราก็จมน้ำทันที เติมน้ำมันก็ไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะน้องกด skill ได้ตลอดทุกหกวิอยู่แล้ว ไม่ต้องขี่ในน้ำก็ได้ขี่บนบกก็ได้แต่ได้แป๊บเดียว พอๆกับพวกโบนา passive สุดท้าย ถ้าอยู่ในประเทศนัดรันอีกแล้ว แล้วเราไปเก็บ item ที่อยู่ตาม map จะฟื้นฟูโฟจิสตัน สิบห้า หน่วย นอกนั้นจะแสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในนัดรันบน minimap ให้ด้วย มาต่อด้วยวิธีเล่นน้อง Mualani กันบ้างครับ มาดูวิธีใช้แฟกกันก่อนนะ ถ้าเราใช้แฟกสี่ Codex แล้วอยากจะได้อัตราคิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเข้าสถานะพรก่อน คือต้องกด skill นำก่อนตลอด ถ้าเราไปกด ulti ก่อน ultimate ลูกนั้นน่ะจะไม่ได้อัตราคิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากให้แฟกเต็มประสิทธิภาพทำแบบนี้ครับ ใช้ skill เสร็จแล้วกดงาบใหญ่ไป สอง หรือ สาม ครั้ง ก่อนหลอดจะหมดก็ให้กด ultimate ไปได้เลย หรือพอหลอดหมดไปแป๊บหนึ่งก็ยังกด ulti ได้อยู่นะ ถ้า buff หก วิของแฟกยังไม่หมดอ่ะ แต่ถ้าเล่นแฟกอื่นจะเล่นยังไงก็ได้ครับ กด ulti ก่อนหรือ skill ก่อนได้หมด แล้วการทำให้ skill ตีได้สามครั้งทำแบบนี้ครับ ยืนชิดๆมอนเอาไว้ ควบคุมให้ดี พอตีเขี้ยวฉลามยักษ์ให้เราสังเกตบอลลอย แล้วก็รีบไปเก็บ จากนั้นก็กลับมา mark ต่อ ตีครั้งที่สองก็เก็บบอลลอยให้ได้ นั่นจะเป็นโอกาสให้เราได้ครั้งที่สามนั่นเอง ถัดมาเป็นการแนะนำทีมกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่จะเล่นละเหย คุณก็ไปเลือก sup ธาตุไฟมาได้เลยครับ ตอนนี้มีใครบ้าง เดย่าเซียงหลิง เบนเน็ต ซินหยาง โทมะ หรือถ้าจะแค่เอามาแปะไฟเฉยๆ เอาพวก ดี พี เอส ไฟไปก่อนก็ได้ อย่างน้องคลีและอื่นๆอีกมากมาย ตัว Mualani ตอนนี้ต้องการคนที่แปะไฟถี่อย่างเซียงหลิงเนี่ย แล้วเหมือนน้องจะต้องรอเทพไฟเข้าก่อนด้วยนะ เพราะธาตุไฟตอนนี้ยังมีข้อเสียมากเกินไป เท่าที่ผมเอาไปลองเล่นหลายๆสถานการณ์นะ แล้วก็หลายๆทีมเนี่ย คือถ้าธาตุไฟโดนล้างออกก่อนที่ Mualani จะ combo จบ ก็จะไม่ติดละเหย damage ก็เบาลงขึ้นทันที เซียงหลิงผมว่าตอบโจทย์ที่สุดเลยครับ แปะไฟได้โคตรดี skill ulti กงจักรไฟเนี่ยหมุนได้เรื่อยๆอ่ะ แต่คุณจะต้องวน ulti ของเซียงหลิงให้ได้ทุกรอบ หรือเก็บให้ได้เร็วๆ ปกติน้องก็ใส่ สี่ Emblem นะล่าสุด ส่วนเบนเน็ตนี่ก็มาแปะไฟแล้วก็ฮิวได้ดีนะครับ ผมเอาขึ้น ซี หก ไปแล้ว แล้วก็ไม่เป็นปัญหากับน้อง Mualani ด้วย แต่คือน้องไม่ได้ต้องการ buff เอ ที เค ไง ถ้าเอามาเล่นคือเอาแค่การแปะไฟกับฮิวแค่นั้นเลยครับสำหรับเบนเน็ตเนี่ย ส่วนเดย่าก็ดีเหมือนกัน ผมชอบพอๆกับเซียงหลิงเลยนะ แต่ยังไงก็ต้องรอดูเทพไฟไปก่อน เพราะทีมน้องตอนนี้อาจจะยังไม่สุด แล้วก็รอชิโรเนนด้วย ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่ง ถ้าใครอยากจะได้ อี เอ็ม ด้วย ก็เอาไนฮิดะไปครับ ไป buff อี เอ็ม แล้วถ้าน้องไปกับไฟจะเกิดเผาไหม้ได้อีก ซึ่งถ้าใครอยากได้เผาไหม้ด้วย เอาเอมิลี่ไปเผาไหม้ให้ทีม Mualani ได้ดีมากนะครับ หรือถ้าอยาก buff อี เอ็ม อีกตัวก็ซูโครส buff จาก passive นี่แหละ แล้วก็ลดต้านทานจากแฟกสี่ลมอีก ส่วนตัวอื่นถ้าเอามา sup ลดต้านทานธาตุแล้วก็เพิ่ม damage ส่วนต่างๆ ก็ยังมีคาซุฮะกับฟูรินะโมนา เอาไปกับ Mualani ได้ ส่วน combo ที่จะเล่นกับฟูรินะเดี๋ยวผมสอนอีกที หรือสำหรับสาย heal กับโล่ heal เอาไปได้ทุกคนนะครับ ใครมี heal ตัวไหนหยิบไปใช้ได้เลย หมอไปเจ้าวังวนมีเยอะแยะอะครับตอนเนี้ย แล้วปกติเราก็มีบาบาร่ากันอยู่แล้ว นี่แหละครับ เอาไปใส่ได้ ได้ buff สองน้ำมาด้วยนะ ส่วนโล่ก็เอาโล่หนาๆไป หรือโล่กันธาตุไปก็ได้ จะได้ทำให้ Mualani เล่นสบายขึ้นนะครับ เพราะน้องต้องประชิดมอนตลอด โอเคมาทีมแนะนำทีมแรกกันดีกว่า Mualani นาฮิดะ เดย่า ไม่ก็เป็นเซียงหลิงนี่แหละ และจงลี่ ผมเอานาฮิดะมา buff อี เอ็ม มาเผาไหม้ให้ติดไฟ ส่วนเดย่าก็เอามาแปะไฟ ใครมีธาตุไฟตัวอื่นก็ได้ ส่วนจงลี่นี่ให้มาใส่โล่ แล้วก็มี buff นิดหน่อย Mualani ก็จะสบายขึ้นเยอะเลยครับ ทีมนี้ทำ damage จาก skill แบบไม่กินอาหาร สองแสน สามแสน ulti ถึง สี่แสนยังได้เลย วิธีเล่นผมจะวน skill แบบนี้นะครับ เดย่าหรือนาฮิดะจะเปิดใครก่อนก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนคลิปนี้ผมเอานาฮิดะเปิด skill ulti ไปก่อน เดย่า skill จงลี่เปิดโล่ Mualani skill mark มอนไป คลิปนี้ผมตีได้ สอง ครั้ง ตามจริงควรจะได้ สาม ครั้งนะครับ ต้องคุมน้องให้ดีๆจริงๆ พอพรใกล้หมดปุ๊บก็กด ultimate ไป วนไปแบบนี้ครับ รอบ สอง ก็ยังเหมือนเดิม แต่ถ้ายังรี ulti ไม่ทัน ให้วน skill ทั้งทีมไปก่อน แล้วกด ulti ของปู่ จากนั้นก็เปลี่ยนมาที่ Mualani ประมาณนั้นครับ ถัดมาเป็นทีม Mualani ฟูรินะ นาฮิดะ เซียงหลิง ทีมนี้ผมให้ฟูรินะ heal นี่แหละ เพราะถ้าปล่อยน้อง สาม ตัวไปก็จะมาแย่งและเหย Mualani อีก การวน skill ถ้าทำตามคลิปนี้ผม test ด้วยให้ฟูรินะ skill สามน้อง แล้วก็กด ulti ไปก่อน มาลดเลือดก่อนนั่นเอง จากนั้นก็เอานาฮิดะกด skill ulti เซียงหลิง skill ulti แล้วก็กลับมาที่ฟูรินะก่อน เพื่อเปลี่ยนเป็นเสา heal จากนั้นก็ปิดด้วย Mualani กด skill ปุ๊บ ulti ไป แล้วก็ mark มอนต่อตีได้อีก สอง รอบ ตามจริงกด skill ตีไป สาม รอบก่อน แล้วค่อยกด ulti ก็ได้นะครับ แต่ผมเจอบอสตัวนี้แล้วรีบไง ulti ไป หกแสนเลย skill สี่แสนแต่นี่มันใน Abyss นะครับ มี buff ให้นิดหน่อย แค่กินอาหารไม่ได้เฉยแต่มันก็แรงเพราะ buff ฟูรินะนี่แหละ กับ อี เอ็ม ของนาฮิดะ แล้วก็ระเหย มันก็แรงรวมๆกันนั่นแหละคุณผู้ชม เอาไปข้างนอก damage ก็ลดมานิดหน่อย การวนรอบที่ สอง ให้ฟูรินะเปลี่ยนมาเป็น สาม น้องก็ได้ หรือถ้ากลัวการเลือดลดเหลือครึ่งหลอดก็เป็นเสาฮิวไปนั่นแหละดีแล้วครับ ค่อยมา combo สาม น้องตอน ulti ทุกตัวเต็มแล้ว ทีมนี้ก็ต้องฝึกจริงๆนะครับ อย่าไปโดนมอนตีบ่อยๆ แค่นั้นพอ ทีมต่อไป Mualani ฟูรินะเซียงหลิงหมอไป combo เหมือนๆกันครับฟูรินะ skill สาม น้อง ulti หมอไป skill ulti เซียงหลิง skill ulti แล้วให้ฟูรินะเปลี่ยนเป็นเสาฮิวปิดด้วย Mualani ทำแบบเดิมเลยครับ ถัดมา Mualani นาฮิดะ เดย่าเหยาเหยาหรือหมอไปก็ได้ มาทีมสี่ดาวล้วนบวกน้อง Mualani เซียงหลิงซูโคสบาบาร่าหรือคาชิน่าเซียงหลิงเหยาเหยาไม่ก็ฟูรินะคาซุฮะเดยาซูโคสเซียงหลิงโมนา ส่วนทีมสายมะเฟืองผมก็มีนะ Mualani นิโลนาฮิดะหมอไปไม่ก็เหยาเหยา การวน skill จะคล้ายๆกันหมดนะครับ สุดท้ายมาต่อที่ความสามารถของกลุ่มดาว ซี หนึ่ง พอเข้าสถานะพรวิญญาณราตรีหรือคีย์บอร์ดเนี่ย แล้วไปเก็บโมเมนตัมสามชั้น งับไปทีนึง ความเสียหายจากคลื่นเขี้ยวฉลามครั้งแรก และ missile ฉลามที่ปล่อยออกมาจะเพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี Mualani บอกได้เลยว่าโคตรแรง นอกนั้นถ้าไม่ได้สู้อยู่ ค่าวิญญาณราตรีและโฟจิสตันที่ Mualani หักใช้ไปจะลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ซี หนึ่ง นี่ค่อนข้างดีเลยนะคุณผู้ชม ส่วน ซี สอง นี่ดีเข้าไปอีก พอกด skill คีย์บอร์ดปุ๊บ จะได้โมเมนตัมคลื่นมาเลย สอง ชั้น อีกอย่างคือถ้า Mualani เก็บบอลลอย ก็จะได้โมเมนตัมคลื่นอีก หนึ่ง ชั้น นอกนั้นใน สอง วินาทีหลังจาก Mualani ได้รับบอลลอย สอง อัน ในช่วงเวลาพรวิญญาณราตรีหนึ่งครั้ง ก็จะไปฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีเพิ่มอีก สิบสอง หน่วย ตีนี้ทำให้เก็บโมเมนตัมได้อย่างไวเลย ซี สาม เพิ่มเลเวล skill ขึ้น สาม ระดับเพิ่มได้มากสุด สิบห้า ซี สี่ พอได้รับบอลลอยจากเขี้ยวฉลามยักษ์ Mualani จะฟื้นฟูพลังงานธาตุ แปด หน่วย แต่เอฟเฟกต์นี้ต้องปลด passive ของบอลลอยก่อนนะ นอกนั้น ultimate จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะแรงไปไหนเนี่ย ซี ห้า เพิ่มเลเวล ulti ขึ้น สาม ระดับเพิ่มได้มากสุด สิบห้า ซี หก จะไปเสริมให้ ซี หนึ่ง แบบนี้ครับ ตอนแรกจะงับขั้น สาม ครั้งแรกครั้งเดียว หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพอปลด ซี หก ปุ๊บ จะกัดแรงทุกครั้ง และเกิดขึ้นได้เพียงหนึ่งครั้งตอนหนึ่งช่วงเวลาพรวิญญาณราตรีโอเคสำหรับการปลด C เนี่ยสำหรับผม ซี ศูนย์ ก็โหดแล้วนะ ถ้าอยากสบายขึ้นเอาถึง ซี สอง damage ก็จะเวอร์ขึ้นไปด้วย และถ้าอยาก โอ พี ไป ซี หก เท่านี้เลยครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนปั้นน้องให้โหดขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นหรอก เอาเท่าที่เราได้นี่แหละเนาะ ขอแค่เล่นสนุกก็พอแล้ว โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย